ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน ดิฉันอังคณา นีละไพจิตร สมาชิกวุฒิสภา ในวันนี้ดิฉันจะขออภิปรายสนับสนุนร่างแก้ไขข้อบังคับปี 2562 ที่เสนอโดยนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระและนายประภาสปิ่นตกแต่งในส่วนกรรมาธิการด้านการพัฒนาสังคมโดยให้แยกเป็นกรรมาธิการการพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีและบุคคลหลากหลายทางเพศ และอีกหนึ่งกรรมาธิการคือกรรมาธิการการพัฒนาสังคมผู้สูงอายุคนพิการ กลุ่มชาติพันธุ์คนไร้รัฐและผู้มีปัญหาสถานะบุคคลโดยมีเหตุผลดังนี้นะคะ เนื่องจากกรรมาธิการด้านการพัฒนาสังคมประกอบไปด้วยกลุ่มบุคคลที่มีความแตกต่างหลากหลาย มีความเปราะบางต่างกันบุคคลเหล่านี้จึงมีความต้องการพิเศษที่รัฐต้องสนับสนุนหรือเสริมโอกาสเช่นกรณีผู้หญิงนะคะแม้ว่าผู้หญิงส่วนมากจะไม่ใช่กลุ่มเปราะบางแต่ผู้หญิงบางกลุ่มก็มีความต้องการพิเศษที่เราควรให้ความสำคัญเพื่อให้ผู้หญิงเหล่านั้นมีความเท่าเทียมและมีหลักประกันว่าจะไม่ถูกเลือกปฏิบัติเช่นกรณีผู้ต้องขังหญิงแรงงานหญิงข้ามชาติหญิงที่รับงานไปทำที่บ้านและเข้าไม่ถึงระบบหลักประกันสังคมรวมถึงผู้หญิงในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆและผู้หญิงข้ามเพศ ท่านประธานคะปัจจุบันวุฒิสภาชุดปัจจุบันมีกลุ่มสตรีที่ประกอบด้วยผู้มีความรู้และประสบการณ์ที่ทำงานด้านสิทธิและความเสมอภาคทางเพศ ดังนั้นเพื่อให้วุฒิสมาชิกสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่และครอบคลุมในทุกมิติของการพัฒนา และส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และขจัดการเลือกปฏิบัติทุกรูปแบบต่อผู้หญิงเด็กเยาวชนและบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศดิฉันจึงเห็นควรแยกกรรมาธิการการพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีและบุคคลหลากหลายทางเพศออกเป็นกรรมาธิการเฉพาะในการทำกิจการเพื่อพิจารณาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับการพัฒนาเด็กเยาวชนสตรีและบุคคลหลากหลายทางเพศ ท่านประธานคงทราบแล้วนะคะว่าในฐานะที่ประเทศไทยเป็นภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบหรือซีดอประเทศไทยได้ไปรายงานถึงสถานการณ์การเลือกปฏิบัติต่อสตรีต่อคณะกรรมการสหประชาชาติมาแล้ว2 ครั้งนะคะล่าสุดในปี 2560 ซึ่งในการไปรายงานครั้งที่2ที่นครเจนีวา ท่านอดีตประธานคณะกรรมาธิการสตรีของวุฒิสภาได้ร่วมเดินทางไปรายงานด้วย ในการ ในการรายงานทั้งสองครั้งนะคะในข้อสรุปเชิงสังเกตของคณะกรรมการสหประชาชาติต่อรายงานของประเทศไทยคณะกรรมการได้ให้ข้อเสนอแนะต่อประเทศไทยให้ยกระดับกิจการเกี่ยวกับผู้หญิงให้เป็นกลไกระดับชาติ แยกจากหน่วยงานที่รับผิดชอบในปัจจุบัน ทั้งนี้ในปีหน้าประเทศไทยก็จะต้องนำเสนอรายงานฉบับที่ 3 ซึ่งดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากรรมาธิการชุดนี้จะได้มีบทบาทนำเสนอภารกิจด้านสตรีของวุฒิสภาต่อคณะกรรมการสหประชาชาติซึ่งจะเป็นการสร้างภาพพจน์ที่ดีของวุฒิสภาในเวทีระดับโลกด้วย ในส่วนคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมผู้สูงอายุคนพิการกลุ่มชาติพันธุ์และคนไร้รัฐ ดังเป็นที่ประจักษ์นะคะว่าวุฒิสภาชุดปัจจุบันแม้จะมีกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพและกลุ่มชาติพันธุ์แต่ในความเป็นจริงวุฒิสภาชุดนี้ไม่มีสมาชิกที่เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพและกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนเป็นกลุ่มเปราะบางและมีความต้องการพิเศษ การสนับสนุนกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการและกลุ่มชาติพันธุ์ให้เข้าถึงสิทธิและความเสมอภาคจึงเป็นเรื่องที่วุฒิสภาควรให้ความสำคัญ เนื่องจากคนกลุ่มนี้มักประสบปัญหาการถูกกีดกันหรือไม่ได้รับสิทธิตามที่ควรจะได้รับอย่างเท่าเทียมทั้งมิติด้านการพัฒนาการสนับสนุนส่งเสริมให้เข้าถึงสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลการศึกษาการมีงานทำมีสวัสดิการที่พอเพียงแก่การดำรงชีพและการเข้าถึงบริการขนส่งสาธารณะ ในส่วนของบุคคลที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์เราต้องยอมรับนะคะว่าการยอมรับสิทธิในการอนุรักษ์ภาษาถิ่นภาษาหรือภาษาแม่การรักษาอัตลักษณ์รวมถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมและสิทธิในการถือครองที่ดินของคนกลุ่มนี้ <coughs> มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งงานของคณะกรรมการกรรมาธิการชุดนี้จึงเป็นภารกิจที่กว้างขวางมากซึ่งต้องให้ความสำคัญเพื่อให้เกิดสังคมที่เท่าเทียมครอบคลุมทุกประชากรทุกกลุ่มโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพื่อแสดงให้เห็นว่าวุฒิสภาให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มดิฉันจึงเห็นมีความจำเป็นต้องแยกกลุ่มบุคคลที่มีความต้องการพิเศษเหล่านี้อยู่ในภาระหน้าที่และอำนาจเฉพาะของกรรมาธิการที่มีผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน